มาละมาถึงละ
ยังไม่อยู่
นี้เลย อันนี้คือข้าวมันหมูกรอบหมูแดงของเรานะคะ ส่วนนี้เป็นข้าวรวมทุกอย่างเป็นข้าวมันเหมือนกัน ส่วนนี้ค่ะ เป็นหมูกรอบค่ะ ร้านที่ฉันใฝ่ฝันมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพ
ใช่ น้ำราดอ่ะอยากจะราดเท่าไหร่ราดเลย
นี่ไงมีน้ำราดให้อีก
เขามีให้อย่างนี้เลย อร่อยมาก
แล้วดูผักเขา นี่เธอ
ผักเขาเต็มที่
จึงมาน้ำซุปใต้คนละถ้วยไงนะคะ
สูงสูง
อืมอันนี้จุกจริง น้ำหมูแดงอ่ะ จึงมาก แบบออกหวานหอมกำลังดี แล้วได้ยินป่ะไม่ได้เสียงกรอบป่ะ แล้วมีน้ำจิ้มแถม
เออ
ขาหมูอย่างงี้ ก็ ข้าวที่น้ำมันไก่อ่ะข้าวมันไก่สิงคโปร์อ่ะอืมอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีอิ๊วดำ
เออ
แล้วก็มีผักอย่างเงี้ยให้เราเลย แล้วก็มีน้ำซุปให้คนละถ้วย อืม
ข้าวหมูแดงกินแล้วนะ อืม
ตามไปกินพลัส